จากถิ่นฐานบ้านมาน้ำตาตก ไฟในอก เราร้อนไม่หนหาย เรียนกรรมฐานภาวนาสลับตาย ใจเห็นธรรมจึงบวชได้ จนป่านนี้ เคยเสียน้ำตากับทางโลกสักกี่ครั้งมองย้อนหลังเพลิงไฟหล่นทนได้อย่างไร เรื่องความทุกข์มันบีบคั้นใจ ทุกที่เท่าไรไม่อาจนับมาคำนวณ
ฮะ
เป็นศิษย์พระ
เราสี่อย่าง
อ๋อ
กรรมฐาน
สี่อย่างนะ
เราสี่อย่างยังดีนะยังอยู่ได้
สาม
ไป
ฮะ
ยังไปได้มาได้
เออไปเลยไม่ได้
ยังได้ก็ ได้สู้กัน
ที่นี่น่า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 
ผมมาอยู่นี่ก็ ห้าร้อยหนึ่ง
อะไรหนึ่ง
ได้สี่สิบหกปี
อ๋ออยู่วันที่
สี่แปดเลย
สร้างวัดป่าบรรดานะ
สามพันสาม
เออเป็นสี่แปดปี
อยู่ สี่แปดปี
สี่สิบหกสี่เจ็ดสี่แปดใช่
สี่แปดปี
เออสี่แปด
เออ
ตอนนั้นก็อยู่ในป่าในเขา
เออดี
ที่มาสร้างวัดนั้น
ดีแต่ก่อนไปเรื่อยเรื่อย
เออ
ผมวาสนาไม่ดี ขอจะเลยไปดีแล้ว ผมมาโน่นเลยเราสะพานดีกว่า เอาใกล้ๆนี้ดีกว่ามันตรงป่ามันนี่ดีกว่านะทั้งสองตาเนี่ย
ตาตา
ยังยังหูอีกตา
ยังหูนี่ไปไปหูเดียวยังหูหนึ่ง
ยังหูหนึ่ง
ดูไข่อยู่
ไปครับไปแล้วหูหนึ่งตาหนึ่ง คนยังทั้งสอง คนยังทั้งสองนะ
ฮะ
ยังทั้งสองเนาะ ตายังทั้งสอง ตายังทั้งสอง
เออยังยังทั้งสองแต่
หลวงปู่มั่นนะ บวชนี่อยู่อยู่บวชอยู่ไหน
อ๋อบวชบวชนี่บวชอุปชามัน
อุปชาหลวงปู่มั่นบ่
หรือคุณธรรมเจดี
บ่
เออ
โอ้หรือว่า
แต่คุณธรรมเจดีนี่เป็นลูกศิษย์
โอ้ บ่
หลวงปู่มั่น
อันนี้ว่าบวชก็หลวงปู่มั่น
ไม่ได้บวชนะ
ผมวาสนาไม่ถึงวัดกำลังจะไปกับพอดี
อืม
เลยไปติดอยู่ ลพบุรี
เรือบุรี
ไปก็ยังดีเดชะเนี่ยมาอยู่กับลูกศิษย์ท่านอยู่สูงเนินอาจารย์บุญมี
อ๋อการไม่รู้คุณกันมากกับหลวง
อาจารย์ โอ้นั่นท่าน
เขากับผมไม่คุ้นกันมากเลย
โอ้ อันนั้นท่านก็เก่งนะ
หัวแกงข้างแกง
โอ้
ข้างอยู่ในเขาอยู่ไหนผมบุกก็ไปหาท่านนะ
นั่นท่านพาผมก็ไปนี่แหละ
อืม
ไปไข้ป่าอยู่อยู่ซับม่วงหรือซับมืดนะ
คืออาจารย์อาจารย์มี่แม่ละใช่ละ
ไปอยู่ท่านพาเขาไปทดลองอยู่ซับมืด
ท่านตอนนั้นฉันอยู่มวกเลย อืม
ไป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 เป็นไข่ผมยังดีนะยัง พลังข้ายาหกเม็ด แต่พวกนั้นเขาตายไปสองสามองค์ไปด้วยกัน
อืม
มันไข้ป่า แต่ก่อนโรคไข้ป่าแล้วแท้มันมันหลาย
อืม ก็ แค่โคราชเหรอ
ขลาดอยู่ซับม่วง
เออเออใช่ชะม่วงพวกมวกเล็กเนี่ยผมผมเคยเข้าไปอยู่
จัน จันทึก แล้วเดี๋ยวนี้หลวงพ่อทาท่านก็ยังอยู่อยู่
อืม
หลวงพ่อทาท่านคนอุบล
หืม
ท่านก็ยังอยู่โทรมาหาผมไปลงไป
ไผ่
<laughs> ผมยังไม่ได้ไปเยี่ยมท่านเลย
หลวงพ่อทาครับ
โอ้
อยู่สมืด
หลวงพ่อทาเป็นชาวอุบลพ่อชาเหรอ
หลวงพ่อทา
โอ้พ่อชาชา
อ๋อบูชาดิ
หลวงพ่อทา
โอ้ชา
บูชาครับ
ชานี่อายุพรรษายังอ่อน
ท่านได้เก้าสิบห้าปีนี่มั่ง
อืม
เป็นพี่ผมปีปีหนึ่ง
อืม
ท่านเก้าสิบห้า ท่านก็ยังแข็งแรงอยู่ อยู่สมืด
เอ๊ะ ชาไหน
ทาทามั้ง
ทาคือท่า
ทาทอทหารนะครับผม
ทอทหาร
ทอทหารครับทาครับ
เออทา
เออองค์ไหนนะ
ไม่ใช่บูชา
ท่านก็อยู่นั่นแหละท่านปฏิบัติอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนมาไหนอยู่
อืม
แต่ก่อนท่านอยู่ไอ้วัดไอ้ซับเพลง ก็อยู่ด้วยกัน
วัดไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ท่านเขาไปอยู่ซับมืดอยู่ถ้ำ ไปแทนอาจารย์ใหญ่ไปหน่อยไปไข่กันอยู่อาจารย์ใหญ่ก็ไข่เหมือนกัน อาจารย์ศิลาก็ตายอาจารย์มหาบุญก็ตายอาจารย์คงก็ตาย
อืม
ไปอยู่ด้วยกันหกวัน
อ๋อ
<laughs> ผมพลังเขาไปต่อหินเนี่ยแหละไปขอเขาให้ยาเขาหายใจออก ไม่ยากเขาก็จะเอาไปขังหรือมั้ง
อืม อืมลูกซื้อ
โอ้แต่ก่อนมันเลียมันเยอะแถวนั้นนะ
ฮะ
แต่เดียวนี่มันพายโตเขา
มาเลเรียมาก
รถแทรกเตอร์เขาไถไปหมดแต่ผมมาจะไปหาท่านท่านนัดให้ไปยังไม่ได้ไป
มาเลเรียมาก
ไปเจออยู่วารินหนเดียวเท่านั้นเอง
อืม
ก็อาจจะไปบุญไม่ถึง
อ๋อ
ยังยังเดชาไปหาหลวงศิษย์ท่านอาจารย์บุญมียังอยู่ท่านท่านว่าอยู่นี่ก็ได้ดอกไม่ต้องไปท่านละ
เอออาจารย์หลุยก็องค์หนึ่งสำคัญมากนะ
โอ้โอ้อาจารย์บุญมีสำคัญมาก
บรรดาพระมักน้อยไม่มีใครเกินท่านอาจารย์หลุย
โอ้ไม่มีหรอกหายาก
มักน้อยมากเกี่ยวไม่เอาอะไรเลย
เดี๋ยวนั้นไม่มีใคร
ใครเอาอะไรให้ไม่เอาทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เอาหรอก
กระโถนนั่นท่านก็ถือถังอะไรไปเลย
เออ
เข้าในพระราชวังท่านก็ถือถังของท่านเข้าไปเลย อย่างนั้นมันถึงถูกต้องนั่นที่เรานี่ถึงใจเหลือเกินนะอืม
เออ เออ
ท่านอาจารย์หลุยก็ กับเรามันสนิทกันมามากต่อมากนานแสนนานแล้วแหละ
ท่านหลวงปู่มั่นท่านฝากอะไรไว้ให้ด้วยนะ
ฮะ
หลวงปู่มั่นท่านฝากอะไรไว้ให้ด้วย
โอ้ยเรื่องฝากนะฝากมากต่อมากแต่ผมมัน
เอามาฝากหลวงปู่หน่อยดิเอามาฝากหลวงปู่หน่อยดิ
ภาชนะมันโปเกมันเหลวไหลโลเลมันรับไม่ค่อยได้ละ
เอามาแบ่งให้หลวงปู่หน่อย เอามาแบ่งหลวงปู่หน่อยเว้ย
ฮะ
มาแบ่งให้หน่อยครับ
เอาแบ่งให้หน่อย
มาแบ่งให้หน่อยฮะมาแบ่ง แบ่ง
จะจะ
แบ่งให้หน่อย
ให้หน่อย
แบ่งอะไรกำลังมาขอกับหลวงปู่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่อยู่ก็จะคนเยอะแยะ
นะกำลังมาขอเราจะมามาขอแบ่งไง
ท่านฝากไว้ท่านฝากไว้เต็มอยู่แหละเอาเอาออกมาหน่อยเปิดออกมาหน่อย
นะ เขาทาดีเนาะเขาทาดีละ
เออ อืม ศาสนาดีดีละ
อืม
กินมา
มาพบ
เออนี่
หลวงพ่อหลวงปู่
วาสนาดีไว้ยังยังได้มาพบกันเนาะ
เออได้พบกัน
เออ
ดีแล้ววันนี้
นานแล้วจะไม่ได้เจอกันได้ยินแต่สื่อ
เออเพิ่งได้ยินเพิ่งเพิ่งได้เจอวันนี้นะ
ผมก็ไม่ได้ไป นัดกันสองปีแล้วยังไม่ได้ไปอุดร
เออ
<laughs> ว่าจะไปก็
เออ
เออไปมากันติด
วัน วาสนาหลวงปู่ดี
วาสนาว่ายังไม่ถึงจะพ้นแน่
ผมก็เลยไม่มาหาสกอนบอก
ปีแรกว่าจะไปยังไม่ได้ไป
อืม
เพื่อนัดกับโยมแล้ว ก็ยังไม่ได้ไป มากเลยมาเยี่ยมหลวงปู่โอ้ยบุญหลายเลย
เออเออละนี่จากนี้แล้วแล้วก็จะไปนู่นแล้วนะ
ไปชมภาษาหลวงที่
เออเออแล้วเราก็กราบแล้วนะเออ
ขอบคุณมากขอเจริญรุ่งเรืองให้วันนู้นนะไปดีไหมนะ
เออเออเออ
เออ